กับสบายดีป้าลุงสบายดีบ่สุขสุคนชั่วโมงสุบอน นี่ก็พอๆกับช่องแม่ต้าแหละป้าลุง เฮ็ดเมนูหยังอันนี้
แม่นสบายดีพี่น้อง ดาดเนื้อหมูดาดเนื้อหมู พ่อกับช่องแม่ต้าพี่น้องยามเช้าวันนี้วันพระแล้วก็เป็นบุญแน่วันนี้บุญข้าวจี่ บุญตามประเพณีบ้านเฮาแม่ต้าก็สิแต่งผ้าขาวกำลังเข้าครัวดาดเนื้อหมู กัน จะสิได้หยังถารุ่นถาดูถาชมนำกันบ่รู้ นี่
แม่ป้าลุงเป็นตาแซ่บแท้
แม่นหมอน้อยเขาได้วะ
ดัดเนื้อหมูจ้า อันนี้ก็สิเป็น ข้าวจี่ปิ้งของเราเนาะป้าลุง มันนี่เป็นบุญข้าวจี่
แม่น ต้นข้าวจี่อยู่วัดในพุ่นแหละปะลุง
อยู่ในวัดป้าลุงเอ้ย
วัดในพุ่นแหละแต่ว่าแม่ต้าแต่งผ้าขาว
แม่น
เยี่ยม ย่านบ่ทันบ่ได้เฮ็ดไว้จะคืนนี้
หากสิมาเตรียมตอนเช้า ตอนช่วยก็ได้เอาไปได้นี่ ช่วยจักหน่อยนี่ก็เอาไปแล้ว
แม่นบ่ได้เฮ็ดมาคืนนี่นะบ่ได้เฮ็ดไว้เพราะว่าเฮาอยากได้ของใหม่ ของใหม่ไปเฮ็ดเนาะบ่ลุงได้อันนั้น เราก็เลยอันนี้หั่นอันนี้สิอบเอาเฮ็ด
อันนี้เห็ดนางฟ้าปะลุงเอ้ย
แม่น ดาดหมู ดาดหมูเฮ็ดนางฟ้า แนวกินเฮากะ ถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกันบ่รู้ว่าสิมีหยังแหน่เนาะ บุญ ข้าวจี่บ้านเฮาเพิ่นพาเฮ็ดบ่ลุง ภาษาโบราณเพิ่นพาเฮ็ดคู่ปีนะนะข้าวจี่เฮาก็เห็นน่ะบ่
เห็นแล้ว
เตรียมอยู่นะบ่ลุง FC ทางฝั่งไทยเฮาเนาะโอ้ จากอันนั้น อยากให้มาเที่ยวได้จะเที่ยวได้สิอันทำ อาหารสู่กินแซ่บๆ ทำอาหารเต็มพาแล้วเนาะ FC
บายบายบายเฮียเบิร์ดเฮียเบิร์ด อยากเลย ยกย่างบ่เนี่ยยกย่างจากลี่ถิ่นที่เนาะ เรางามเพิ่น
คืออบเฮ็ดอันนี้ ใส่น้ำสักนิดหนึ่ง
มีเมนูอัน โอเพชรแน่ป้าลุงเอ้ย
แม่น
มาใส่กัน
อบเฮ็ด ผักติ๋วมาเบิดบ่มื้อน่ะแม่
ผักติ้ว ตอนนี้เรากำลัง เฮ็ดเมนูโอเพชรอยู่ป้าลุงเอ้ย
แม่น เอาเฮ็ด ไผตัวบ่มีเฮาก็ใส่ผักหอมแทน
ตอนนี้น้องคิดยังไปหาผักติ้วอยู่ป้าลุงเอ้ยจักสิมีบ่มี
แม่
มะเขือแม่อ้อนมาบอกไปซื้อหามาปลูกนะมาปลูกให้
กับสบายดีปะลุงบ่สุขสุขคนสมบัติบอน
แล้ว ใจบ่ทันได้เกลืออีกเนาะ
แจ่วเฮาได้วะเอาแจ่วได้วะ เอาแจ่วซีฟู้ดกินกับอันนี้เลยบ่วะ
โอ้ก้อยเอาดี
ก็เอาดีๆก็ได้อยู่ดอกอันนั้นเด้สาแจ่วตัวนั้นเด้
ๆมันกินได้หมดเลยนะ เอาสิพูดที่ทำเพิ่นสิเคยกิน
เดี๋ยวปะลุง อาหาร
คือว่ายังอยู่ว่า
อาหารก็มีแต่ซ้ำถ้วยส่วนซ้ำถ้วยก็บ่มีหยัง
ยังแจ่ว
<laughs>
ยังแจ่วยังแจ่ว
ยังแจ่วว่าซั่นแจ่วกับหยัง แจ่วกับหยังนี่นะ
อย่าตกนะ
นั่น ฮะ ผัก
ปะลุง แม่ตาจิหยังนะจีบักพริก
ที่บอกพริก ที่แจ่ว
แม่น
ที่แจ่วพริกดิบไปลูก
ใช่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  เออ ยืด ยืดยืด ยืด ยืดยืด ยืด ยืด เฮ็ดใจถ่ายกินข้าวแซ่บๆแล้ว
ไก่ขายกินข้าวน้องเน็ตไปใส่วะ
ฮะ
ไปห้องน้ำ
เน็ตได้สิ เอาเม็ดมาเอา เม็ดเด้ยเม็ด เม็ด
ว่ามันไม่มีหนักมันมี
ตัวมันอย่างมากินเนี่ยมันโฮดเฮ็ดอยู่
ของอัน
หน่อย
จักเขาเอาไปไว้นะขายไว้ละทงอัน พุกเงาะเนาะ หาเอาเด้อบ่เห็นของกับพวกเงาะกูหอยว่าบ่ง่าย
แม่ตากำลังตำแจ่วปะลุงเอ้ย
แม่น ลองตำเจียว
แต่เปิดแล้วนะค่ะ ถึงมาเขาไงเหรอ
ยังบ่ทันแล้วป้าลุงเอ้ย
มื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้ฝนตกก็รู้ว่าอยู่บ้านเฮาก็ เห็นแสดๆลงมาหน่อยหนึ่ง ก็อยากลบให้ฝนตกแห้งๆ
ป้าลุง แจ่วมันก็ตำแล้วแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่ พอแจ่วน้ำปลา
<laughs> แจ่วสิเค็มกว่านี้
เห็นดอก
ทั่วกูเอาโอออกไปก็อยู่บนฝั่ง
โอ้ย ให้น้ำดำเนี่ยไปที่หนึ่ง โอ้ย เก่งมือปะลุงเอ้ย เอาเนาะ
เข้ามาเขาบอกไว้
ลุง
อย่าปากนะ
ป้าลุง แพ็คถ้วยป้าลุงเอ้ย
แม่นแพ็คอาหาร ก็สิแพ็คนะปะลุงเพราะว่าเฮามันบ้านใกล้ได้ญาติขี้ฝุ่นเขา
แม่น
ญาติขี้ฝุ่นเขาแล้วนั้น มันแห้งเผื่อเพิ่นได้ซ้ำนะ
เดี๋ยวมันเหี่ยพร้อม
แม่นอันนี้ดาดเนื้อหมู อันนี้โอ๊กเพชรนางฟ้าอันนี้เมิร์กลวกเมิร์ก
อันแจ่ว
ในแจ่วพริกดิบ
ถ้วยหนึ่งสิใส่หยัง
แจ่วกินกับนี่เลย
อ๋อ
อันนี้จะเป็นแจ่วพริกดิบกินกับนี่ <coughs> ตัวนี้แจ่วนี่ซีฟู้ดกินกับนี่
แม่น
แม่ตายังไม่ได้วีหัวแล้วไปตรงไหน โอ้ขลุกจ้ะ อันนี้ข้าวจี้ยังวันดอกไม้ยังบ่ได้แล้วนี่มีมาใส่แล้วนี่ กับขนม
มันก็มึงเกิดออกมา มาเขาต้องว่าจะช่วยใจมันก็บอก
มันน้อยจังที่
เออเฮ็ดยังไงนะ สวัสดีพ่อแม่บ๊ายบาย โชค คิกอย่า สวัสดีพ่อแม่บ๊ายบาย สบายดีพ่อแม่จี น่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  <laughs> สวัสดีพ่อแม่บ๊ายบาย
น้อยๆไปซื้อขนมให้หน่อยไป เสียงให้
โชค สวัสดีพ่อแม่บ๊ายบาย
ไปแล้วบ่เอาไป
ป้าลุงแล้วละพอโตเฮากะ มันการกินเฮากะซ้ำนี่ละป้าลุงเอ้ย
แต่หางเอาไปก็มือ คือหัวขับ
เฮากะสิได้เกียมเมื่อละป้าลุงเอ้ย เกียมสิได้เมื่อแล้ว
ง่าคือ เขาจะหังเนี่ย
เมื่อวัดนำกันเด้อป้าลุงมานี่ทำบุญข้าวจี่ป้าลุงเอ้ย บุญข้าวจี่ใส่บาตรพร้อมมื้อนี้วันพระป้าลุง
ถ้าเอา
เกียมสิเมื่อแล้วเมื่อนำกันเด้อบ่สุขุสุคนเด้อจ้า มาวันนี้ก็สมมาพาควรและแม่ตาขอจบคลิปแล้วป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดเข้ามารับดูรับชมช่องของแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสุขุสุคนจ้าบ๊ายบาย
ต้องเบิดแต่ง